มาถึงตอนนี้ผมอยากให้คุณเศรษฐาลาออกจากตำแหน่งเพราะความผิดมันชัดเจน อย่างที่พลตำรวจเอกเสรีบอกลาออกเถอะเดี๋ยวก็โดนถอดถอนมันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องมานั่งยิ้มทำเท่เป็นนางแบบเป็นนายแบบนั่งอยู่ในทำเนียบ นะทำนองเหมือนว่าประชุมหนักแล้วมานั่งพักผ่อนเปล่าหรอกนะหาแสง นะครับแล้วก็ให้ลูกน้องถ่ายรูปนะพอพอนั่งแป๊บเดียวก็ให้ลูกน้องถ่ายรูปเตะท่านะ นะก่อนจะก่อนจะติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะพอถ่ายปุ๊บแป๊บเดียวติ๊กติ๊กตอกมาแล้วครับเศรษฐาครับ มันทำให้กระบวนการสร้างภาพคนในโซเชียลเนี่ยเขาไม่ชอบการสร้างภาพเขาชอบชอบ real ชอบของจริง อะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องจริงอ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่อง fake เรื่องการแสดงจัดฉากขึ้นมานั่งอยู่ในทำเนียบเหมือนทำงานหนักออกมาพักหน่อยโอ้ยประชุมทั้งวันเลยประชุมอะไรวะประชุมกันเรื่องขอผู้กำกับใหม่หรือเปล่า นะหรือประชุมว่าเมื่อวานนี้กูพูดหลุดไปแล้วกูจะทำยังไงตอนนี้กูก็เครียดแล้วมานั่งคลายเครียดอยู่ก่อนที่จะจะโดนดำเนินคดีหรือเปล่า นะครับอันนี้พูดไปตรงไปตรงมานะครับอยากให้ให้ลาออกครับถ้าไม่ลาออกก็เดี๋ยวมีนักร้องมีใครตะใครก็ไปร้องเรียนเดี๋ยวก็ต้องออกครับ มันชัดเจนอ่ะเป็นผู้นำประเทศ กลับทำผิดเสียเอง นะเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างก็คือการโกหกหลอกลวงประชาชนนั่นเอง นะครับนี่เราก็มีหน้าที่ติดตามนโยบายว่าคุณบอกว่าคุณจะเป็นคนซื่อคุณบอกว่าคุณจะไม่แทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายแต่วันนี้คุณทำผมก็มีหน้าที่ติดตามนโยบายครับ